สวัสดีค่ะ มิ้นมิ้นนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเดินทางมามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ โดยวันนี้นะคะ มิ้นมิ้นเนี่ยแหละค่ะ ที่จะพาทุกคนเดินทางจากเส้นพระราม 2 มามหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และอีก 3 เส้นทางจะมีเพื่อนๆอีก 3 คนพาไปดูนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูเส้นทางที่ 1 กันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมินมินก็ได้เดินทางมาถึงป้ายรถเมล์วัดสน2แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางด้วยรถเมล์สาย 138 เพื่อที่จะไปลงตรงข้ามมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะมินมินก็ได้เดินทางมาถึงที่ปั๊มปตทตรงข้ามมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นสะพานลอยเพื่อที่จะไปต่อวินเข้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทย พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้มินมินก็เดินทางมาถึงที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางที่ 2 กันเลย